สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไปฝึกงานที่เยอรมนีกับโครงการ IAESTE ของเราให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะอย่างแรกนะคะ เราก็ต้องสมัครสอบค่ะ โดยวิธีการสมัครสอบหรือวิธีการติดตามข่าวสารของ IAESTE Thailand นะคะ เราจะติดตามข่าวสารเป็นหลักนะคะ เราติดตามที่แฟนเพจใน Facebook ค่ะ ชื่อชื่อว่า IAESTE Thailand Official ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะเอิ่มหน้าเพจไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็การสอบนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สอง รอบก็คือรอบแรกนะคะ ต้องผ่านข้อเขียนก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการสอบสัมภาษณ์นั่นเอง ข้อเขียนนะคะก็จะมี สอง part ใหญ่ๆเลยก็คือ อย่างแรกจะเป็นข้อกา แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเขียน essay ทั้งหมด สอง หัวข้อค่ะ โดยของปีเรานะคะ เราสอบสอบทั้งหมด สอง ครั้ง เราจำไม่ได้ว่าครั้งแรกเอ่มการเขียน essay มีอะไรบ้าง แต่ว่า หนึ่ง ใน สอง หัวข้อนั้นมีถามเกี่ยวกับว่าเอ่มข้อดีข้อเสียของการอยู่หอหรืออยู่บ้านแบบเราจะ prefer เลือกแบบไหนและทำไมค่ะ ส่วนของปีล่าสุดที่เราสอบก็คือปีที่เราเลือกที่จะไปอะค่ะ ก็จะเป็นปีนั้นถามเกี่ยวกับเอ่มเป็นช่วง เอเปกค่ะ ก็ถามเกี่ยวกับว่า เอเปกคืออะไร แล้วก็ถามเกี่ยวกับว่าเราอยากไปประเทศอะไรและทำไมเราถึงอยากไปประเทศนั้นค่ะ พอผ่านรอบแรกนะคะ ก็คือรอบข้อเขียนเสร็จนะคะ ก็จากนั้นก็ต้องรอการประกาศผล แล้วก็จะมีรอบต่อไปเป็นรอบสัมภาษณ์ ซึ่งรอบสัมภาษณ์นะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสอง สองอันค่ะ ก็คือรอบทดสอบภาษาอังกฤษ skill ภาษาอังกฤษของเราละค่ะ แล้วก็เป็นความรู้ทางวิศวกรรม โดยการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะทั่วไปก็จะเออไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ยากอะไรเป็นพิเศษค่ะ ก็จะเป็น basic ทดสอบความรู้เอ่อการพูดภาษาอังกฤษพื้นฐานเนาะ ส่วนความรู้ทางวิศวกรรมนะคะ เราสอบทั้งหมด สอง ปีเนาะ ปีแรกที่เราโดนเพราะว่าเรายังไม่ทำโปรเจกต์เราก็เลยจะโดนเป็นความรู้ทั่วไปของสาขาของเราซึ่งก็คือไฟฟ้า ส่วนในปี สี่ นะคะ เนื่องจากเรามีโปรเจกต์เรียบร้อยเนาะ ก็อาจารย์ก็จะเน้นไปที่ถามเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราทำมาค่ะ แล้วก็ถามรายละเอียด ถามข้อมูล แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะถามประมาณว่าเราสามารถนำโปรเจกต์ของเราเนี่ยไปใช้จริงได้ยังไง หรือนำมา adapt กับชีวิตจริงเราได้ยังไงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลไว้ให้เผื่อน้องๆรุ่นถัดไปนะคะ อยากจะเตรียมตัวสอบกันเนาะ ต่อมานะคะ เมื่อทำการสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็จะต้องรอประกาศผลประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เราจำไม่ได้ ก็ประกาศผลผ่านทาง Facebook Fan Page เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็จะมีการเรียกเข้ามาเพื่อเอิ่มประชุมและเลือกประเทศค่ะ โดยการเลือกประเทศนะคะ ก็จะเรียงตามลำดับคะแนนค่ะ โดยคนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นคนเลือกประเทศก่อนนั่นเอง แล้วส่วนคนถัดๆมาก็จะได้เลือกประเทศที่เหลือตามลำดับค่ะ โดยของปีเรานะคะ ปีล่าสุดนะคะ ของเรามีเยอรมัน เซอร์เบีย แล้วก็อินเดีย เป็น สาม อันดับค่ะ โดยคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ ก็เลือกเซอร์เบียไป ส่วนเราได้ที่สองก็เลยเลือกเยอรมันไป เพราะว่าอยากได้เยอรมันตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็เคยสอบเมื่อปีก่อนได้มีสิทธิ์เข้ารอบสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าเอิ่มปัญหาของ IAESTE จะมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือเกี่ยวกับการไปฝึกงาน เนื่องจากเอิ่มระยะเวลาที่เขาต้องการให้เราไปฝึกงานนะคะ อาจจะตรงกับช่วงที่เรามีเรียนอยู่นั่นเอง ก็เลยทำให้เอิ่มมันอาจจะไม่เหมาะกับนักศึกษาที่ยังอยู่ในระยะปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม อยู่นั่นเอง ก็เลยจะแนะนำว่าปี สี่ นะคะ จะมีโอกาสเลือกเอิ่ม option ได้มากกว่านั่นเองค่ะ แต่เราก็ยังมองว่าการไปลองสอบในช่วงปี สาม หรือการไปลองเสี่ยงในช่วงปี สาม ก็ยังดีเหมือนกันค่ะ เพราะเรามองว่าบางทีเราอาจจะได้ประเทศที่ชอบในจังหวะที่ใช่ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเลือกประเทศเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราต้องวางเงินมัดจำ เราจำไม่ได้น่าจะ สามพันห้าร้อย ค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ระหว่างนั้นก็จะต้องเตรียมเอกสาร ซึ่งก็คือ resume cover letter แล้วก็รอคำตอบจากทางฝั่งมหาลัยฝั่งที่ยื่น job offer มาให้เราค่ะ ตอบรับ โดยบางคนก็อาจจะโดนปฏิเสธก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะได้รับการตอบรับ ก็ไม่มีอะไรเป็น ไม่มีอะไรจะยืนยันได้เนาะว่าเราจะได้ตอบรับหรือไม่ตอบรับ ก็คือจะขึ้นอยู่กับคำตอบฝั่งนั้น ส่วนของเราเราจำไม่ได้ว่าเรารอนานมากไหม เราเราน่าจะได้รู้ผลประมาณช่วงกุมภาถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วเราก็เอิ่มรู้ผลจากทางฝั่งมหาลัยฝั่งนู้นประมาณพฤษภา อาจจะประมาณเมษาปลายเมษาพฤษภาประมาณนั้นค่ะ โดยของเราที่รู้คำตอบคือเป็นไม่ใช่ทาง IAESTE ส่งมาด้วยเป็นเอิ่มหอพักส่งมาก่อน ก็แอบตกใจนิดนึง เพราะว่าทางหอพักเป็น Student Work ของ Dresden ค่ะ ส่งมาประมาณว่าเราได้ book หอพักไว้ ก็เลยเราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ โอเค แสดงว่าเราน่าจะได้ offer นั้น แล้วหลังจากนั้นก็มีเอ่ออีเมล acceptance จากเอ่อ IAESTE ส่งกลับมาอีกทีค่ะ อันนี้ก็จะแล้วแต่คนเนาะว่าเป็นยังไง แต่อันนี้เป็นประสบการณ์ของเราแล้วกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้รับการตอบรับจากทางฝั่งมหาลัยฝั่งทางเยอรมันนะคะ ก็คือการกรอกข้อมูลลงใน ดี เอ เอ ดี Portal ค่ะ ซึ่งเอิ่มความพิเศษของ IAESTE ที่เยอรมันก็คือ IAESTE จะเป็นองค์กรภายใต้ ดี เอ เอ ดี ค่ะ ซึ่งก็คือองค์กรใหญ่เนาะ แล้วเราก็จะได้ผลประโยชน์หลายอย่างมากจากจากการเป็นเอิ่มส่วนหนึ่งของ ดี เอ เอ ดี ค่ะ โดยหลังจากนั้นนะคะ เรากรอกข้อมูลลง ดี เอ เอ ดี Portal แล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำวีซ่า โดยขั้นตอนการทำวีซ่านะคะ เราสามารถทำได้ตัวเองค่ะ ไม่ยากเลยสักนิดเนาะ ก็คืออย่างแรกนะคะที่ต้องทำก็คือการนัดหมายการยื่นวีซ่าค่ะ โดยเราต้องยื่นวีซ่าผ่านทาง วี เอฟ เอส Germany ค่ะ โดยประเภทวีซ่าที่เราใช้ก็จะเป็น Business ถ้าจำไม่ผิดนะคะ และเอกสารที่เราใช้ก็จะมีไม่ไม่มากค่ะ เนื่องจากมันเป็นการเอิ่มได้รับการรับรองอยู่แล้วเนาะ เอกสารที่เราใช้ที่เราจำได้นะคะ ก็จะมีเอกสารที่ ดี เอ เอ ดี นะคะ ให้เราปริ้นก็จะมี Insurance ที่ ดี เอ เอ ดี เอิ่มจ่ายให้เรียบร้อย ออกให้เรียบร้อย แล้วก็มี เอกสาร acceptance จากทางฝั่งมหาลัยฝั่งนั้น มี statement ตั๋วเครื่องบินไปกลับของเราเป็นจองแบบโฮไว้ ไม่จำเป็นต้องจองจริงนะคะ หรือจะจองจริงก็ได้ แล้วก็ใบรับรองการเป็นนักศึกษา transcript พาสปอร์ตเล่มเก่าของเรานะคะ ก็จะเขียนจดหมายเพิ่มเติมไปด้วยว่า เอิ่มเราขอวีซ่าเลยจากระยะเวลาการทำงาน เพราะว่า เอิ่มเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอผลวีซ่านะคะ โดยปกติไม่น่าจะเกิน หนึ่ง อาทิตย์นะคะ แล้วก็อยากเสริมอีกอย่างหนึ่งว่าหากใครที่มีประวัติการทำวีซ่ากับ วี เอฟ เอส Germany อยู่แล้วนะคะ เราสามารถยื่นวีซ่าผ่านทางไปรษณีย์ได้ค่ะ ก็คือขั้นตอนการทำวีซ่านะคะ ก็คือเหมือนกันเลย แต่เราไม่ต้องไปยื่นที่ศูนย์ วี เอฟ เอส ค่ะ เราสามารถส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยผ่านไปรษณีย์ได้เลยค่ะ แล้วก็อีเมลบอกทาง วี เอฟ เอส Germany ก่อนนะคะ ว่าเราจะส่งเอกสารผ่านทางผ่านทางไปรษณีย์และกรณีนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อเคยมีลายนิ้วมือกับ V เอิ่มสถานทูตเยอรมนี ระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีค่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของเรานะคะ ที่เยอรมนีค่ะ โดยทั่วไปนะคะของในเอ่อ offer ของ IAESTE แต่ละอันนะคะ ทางมหาลัยหรือทางบริษัทนั้นนะคะ จะมีการจ่ายเงินเดือนให้และ และเงินเดือนนั้นนะคะ จะถูกคำนวณมาอย่างพอดีแล้วว่ามันจะพอกับค่ากินอยู่ ค่าเดินทาง แล้วก็ค่าหอเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยของเรานะคะ ในเคสของเราเราได้เงินเดือนอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโรต่อเดือนหรือประมาณ สามหมื่นหกพัน ซึ่งอันนี้ cover กับค่าหอพักเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าเราต้องเอาไปจ่ายแยกไปจ่ายค่าหอพักเอง คือต้องไปบริหารเอง ส่วนค่าหอพักนะคะ สอง เดือนอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ยูโรโดยประมาณค่ะ ก็ตกเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบ โดยประมาณเนาะ แล้วก็ในห้องนอนของเรานะคะ ในหอพักของเราก็จะมีห้องนอน ตู้เย็น ทีวี เครื่องครัว ครัว เอ่ม ห้องน้ำ ทุกอย่างคือมีครบหมดแล้ว คือไม่ต้องเอาอะไรไปเลยเนาะ แล้วก็ เอ่ม ค่าใช้จ่ายที่เราใช้นะคะ ก็ที่เราลองคำนวณดูนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์หากเราไม่ไปกินข้าวข้างนอกเลย เราจะใช้เงินประมาณ ยี่สิบ ยูโรต่อ week สำหรับ grocery store ค่ะ ซึ่งก็ไม่เยอะมาก ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณเกือบพันเนาะ และอาหารกลางวันที่เราไปกินที่โรงอาหารก็จะไม่เกิน ห้า ยูโรของเรา อันนี้ก็จะแล้วแต่มหาลัยด้วยนะ แต่ของเราเราได้เป็นเหมือนบัตรเป็นส่วนลด จะได้เป็นราคานักนักศึกษา ซึ่งก็จะทำให้ถูกหน่อย อาหาร average นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สาม สี่ ไม่เกิน ห้า ด้วยซ้ำค่ะ เราเฉลี่ยให้เป็น ห้า แล้วกันกลมๆเนาะ แล้วก็มีค่ารถไฟรายเดือน สี่สิบเก้า ยูโรต่อเดือน อันนี้จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะคะ สำหรับแต่สำหรับเราที่แบบไปเที่ยวบ่อยเรามองว่าคุ้มเนาะ สี่สิบเก้า ยูโรต่อเดือนคือเหมาอยากจะไปไหนก็ได้ แต่ไม่สามารถนั่งรถไฟ นั่งนั่งรถไฟความเร็วสูงได้ค่ะ อันนี้จะเป็นรถไฟความเร็วปกติเนาะ โดย สี่สิบเก้า ยูโรต่อเดือนอันนี้พิเศษมากตรงที่ IAESTE เยอรมันนะคะ จะสนับสนุนเราสามารถเบิกของเงินคืนได้ ส่วนในส่วนของเรานะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาจ่ายให้ก่อน แล้วก็ไปเบิกทาง IAESTE ทีหลัง โดยเงื่อนไขของ IAESTE นะคะ จะให้เงินเราประมาณคนละ สองร้อย ยูโรเนาะ เป็นการสนับสนุนให้เราทำกิจกรรม หรือว่าท่องเที่ยวในเยอรมันค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่เราคิดว่าดีมาก เออเป็นข้อดีของ IAESTE เยอรมันมากๆ แล้วก็มองว่าแบบว่า เออ เป็น เรามองว่า special มากๆ ไม่รู้ว่าของประเทศ IAESTE ประเทศอื่นจะมีไหม ค่าโทรศัพท์นะ เราก็จ่ายเดือนละประมาณ ยี่สิบ ยูโรเองเนาะ ก็จากที่คำนวณดูก็จะมีเงินเหลือพอประมาณอยู่ค่ะ ก็จริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่ออกไปเที่ยวไม่ช้อปปิ้งหรือว่าไม่กินข้าวข้างนอกบ่อยก็เงินน่าจะเหลือค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ตามร้านอาหารทั่วไปของเยอรมันถ้าเทียบกับประเทศอื่นแล้วเรามองว่าไม่ได้แพงมากก็จะอยู่ที่ประมาณมื้อละ บางทีนะคะ ถ้าไปกินอาหารเวียดนามมื้อละ สิบ ยูโรก็ยังไหว ชานมไข่มุกก็ประมาณแก้วละ สี่ ยูโร ห้า ยูโรก็ไม่แย่มากเนาะ ต่อมาเราก็จะพูดถึงการทำงานของเราละกันค่ะ โดยการทำงานการทำงานของเรานะคะ ที่เราได้จาก job offer กับสิ่งที่เราทำจริงๆ มันไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะมาโฟกัสกับสิ่งที่เราทำกันจริงๆแล้วกันเนาะ สิ่งที่เราทำกันจริงๆนะคะ ก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับ robot ค่ะ ซึ่ง robot ตัวนี้เรียกว่า Agilex ซึ่ง robot ตัวนี้จริงๆ มีความสามารถพิเศษในการจะทำเอิ่มเดินก็ได้ หรือ detect ตัวอักษรก็ได้ detect ไฟเขียวไฟแดง ไฟส้มไฟเหลืองอะไรได้หมด คือพูดง่ายๆก็ว่าฟังก์ชันครบ แต่จุดประสงค์ของตัว robot ตัวนี้คืออาจารย์ต้องการที่จะเรียนรู้ระบบข้างใน ซึ่งเรียกว่า ROS หรือย่อว่า ROS ซึ่งย่อมาจาก Robotics Operating System ค่ะ โดยตัวอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับตัว ROS เนี่ย แต่ว่าอาจารย์ไม่มีเวลา ก็เลยต้องการเหมือนกับว่าให้เรานะคะ เป็นตัวแทนของอาจารย์ในการเรียน โดยเรียนจากศูนย์ และคอย document ขั้นตอนเหล่านั้นนะคะ เพื่อที่จะอาจารย์นะคะ จะกลับมาอ่านทีหลัง แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราเรียนได้นั่นเอง ก็พูดง่ายๆก็คืออาจารย์จ้างเราเพื่อให้มาเรียน เพื่อที่อาจารย์จะได้มาเรียนต่อจากเรา เพราะมันเป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำให้เขาประหยัดเวลาในการเรียนรู้มากขึ้นนั่นเอง แล้วของเรานะคะก็ได้ทำงานร่วมกับคนเม็กซิกันสองคน ซึ่งคนเม็กซิกันสองคนนี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นเหมือนทำ เอ็ม โอ ยู กันนะคะ แล้วก็มาทำโปรเจกต์ซึ่งมาจากภาคเอิ่มเครื่องกล นั่นแหละค่ะ ก็คือของเราได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่น แต่ก็หลักๆก็คืองานเดี่ยวค่ะ เพราะว่าจะเน้นไปที่การทำ document มากกว่าเนาะ แล้วก็ในวันสุดท้ายของการทำงานนะคะ เราก็ได้present งานของเรา แล้วก็ เอ่อนอกจากนั้นก็ยัง present เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยค่ะ ให้อาจารย์ฟังทางภาค โดยภาค อ๋อ ลืมบอกนะคะ ที่ที่เราไปก็คือ เอ่มเยอรมนี แต่ว่า part ที่เราไปเป็น part แซกโซนีค่ะ ซึ่งก็เมืองที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือเดรสเดนซึ่งเป็นเมืองใหญ่ เมืองที่เราอยู่นะคะ ชื่อว่า Zittau ซึ่งก็จะห่างจากเดรสเดนประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนั้นไม่แย่มากค่ะ แล้วก็จะติดกับประเทศเช็กและโปแลนด์ค่ะ ก็คือใกล้กับเช็กและโปแลนด์มาก โอเคค่ะ แล้วต่อไปเป็น experience ที่เราได้จากเราได้จากการมาฝึกงานครั้งนี้นะคะ เรามองว่าเราได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างแรกนะ เราก็ได้ทำงานใน field ที่เราแบบไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เราพูดตามตรงว่าเราไม่เคยแบบ coding หรือทำอะไรเองเลย หรือว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับ robot เลย แล้วเราต้องมาจับต้นชนปลายเองตั้งแต่แรก ก็เลยมองว่าแบบเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แล้วก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราที่เราได้เริ่มต้นและได้รับโอกาสที่จะมาทำด้วยตัวเอง เพราะเรามองว่ามันไม่ง่ายที่เราจะได้ทำงานที่แบบไม่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็ได้โอกาสมาทำงาน อืม แล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตแบบคนเดียวจริง ๆ คนเดียวโดยที่แบบบริหารทุกอย่างเอง เริ่มต้นใช้ชีวิตเอง เอ่อทำกับข้าวกินเอง ไม่มีใครรู้ที่เรารู้จักเลย แล้วก็เริ่มหาเพื่อนใหม่จากศูนย์จริง ๆ ค่ะทุกคน เรามองว่าตอนแรกมันท้าทายมาก แล้วก็เหงามาก แต่เรามองว่าพอเราทำผ่านไปจุดๆนั้นแล้ว ผ่านไปจุดๆที่เราแบบเออเริ่มมีเพื่อน เริ่มมีคนรู้จัก เริ่มมีconnection เรามองว่ามันทำให้เราเติบโตมากๆ แล้วก็ทำให้เรามองย้อนกลับไป เรามองว่าแบบสามเดือนนั้นนะเป็นสามเดือนที่สร้างอะไรให้เรามาก ๆ เลย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังได้รู้จักพี่ๆศิษย์เก่า IAESTE หลาย ๆ คนที่เรียนอยู่ในเดรสเดนด้วย แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้รู้จัก อืม พี่ๆคนไทยที่อยู่ในเดรสเดนอาจจะทำงานที่ร้านอาหารหรือป้าๆ ก็ได้ไปกินอาหารไทยกับเขา แล้วก็ได้รู้จักกับ เอ่มเพื่อนๆหลายคนที่เรียนมหาลัยเรียนปโทอยู่ที่เดรสเดนเหมือนกันค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังได้เห็นมุมมองการเรียน การทำวิจัย การทำงานของคนเยอรมันด้วย ได้มองเห็นเอ่มวิธีการพูดคุยของ professor กับเอ่มนักศึกษา ได้มองเห็นความ chill ได้มองเห็นวัฒนธรรมการดื่ม ได้มองเห็นวัฒนธรรมการพูดคุยการ meeting ค่ะ เรามองว่าประสบการณ์นี้คุ้มมาก ๆ กับเรา แล้วก็เราแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลย ถ้าไม่ใช้เงินเกินงบ โดยรวม ๆ แล้วที่เราเสียก็มีค่าค่าตั๋วเครื่องบินเป็นหลักนะคะ ส่วนก็เรามองว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมาก ๆ ไม่ถึง เราก็เลยมองว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ลองมาสมัคร IAESTE แล้วก็อยากให้ IAESTE Thailand นะคะ เป็นที่รู้จักมาก ๆ มากกว่านี้ แล้วก็อยากให้ community ของเรามันใหญ่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ